สวัสดีครับ พบกับผม ต.โต้งนะครับในการวิเคราะห์ฟุตบอลต่างประเทศ ค่ำคืนวันนี้มีเกมเพลย์ออฟนะครับที่อิตาลี กายารีเล่นกับบารีครับ กายารีนั้น นะครับมา ช่วงปลายฤดูกาลปล่อยทีเด็ดจริงๆ โดยเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยนะครับต้องถือว่าดุดันแข็งแรงเล่นเกมรุกเป็นหลักเลยเล่นแบบไม่มีกลัวใครครับ ต้องการอยู่ในเซเรียอาต่อ ฟุตบอลเนี่ยเขาจะเตะกันเหย้าเยือนสองนัดวันนี้กายารีต้องลุ้นชนะต้องลุ้นตุนสกอร์เพื่อความได้เปรียบในการออกไปเยือนบารีซึ่งผมดูแล้วเนี่ยนะครับบารีก็มาจากเซเรียบี มาตรฐานการเล่นก็ต้องด้อยกว่านิดหนึ่งเรื่องตัวผู้เล่น ฤดูกาลที่ผ่านมาเจอคู่แข่งที่อ่อนกว่าเยอะนะครับดูแล้วศักยภาพ และองค์รวมหลายๆทางกายารี น่าจะเป็นฝ่ายบทชนะได้นะครับคิดว่าไม่น่าจะปล่อยให้ชัยชนะหลุดมือไป คิดว่าบารี่จะชนะครับจะยิงมากหรือว่ายิงน้อยเท่านั้นเองครับ